แนะนำประกันสุขภาพหญิงวัย ยี่สิบแปด ปีนะคะ มีทุนชีวิตที่ หนึ่งแสน บาท เบี้ยประกันอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะ ในส่วนของทุนชีวิตเนี่ยค่ะ มีประกันชีวิตให้ที่ หนึ่งแสน บาท จ่าย ยี่สิบ งวดนะคะ ยี่สิบ งวดจ่ายไปแค่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แต่ว่าบริษัท เอ ไอ เอ ค่ะ เปิดบัญชีคุ้มครองชีวิตให้ หนึ่งแสน บาททันทีนะคะ ที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณลูกค้าค่ะ ต้องการใช้เงินฉุกเฉินก็จะมีเงินตามตารางนะคะ มูลค่าเวนคืนนี้นะคะ ช่องทางขวามือนี้นะคะ ที่สามารถเบิกถอนออกไปใช้ได้นะคะ แต่มีค่าธรรมเนียมอัตราค่าธรรมเนียมประมาณ หกสิบ สตางค์ต่อเดือนนะคะ ชำระ ยี่สิบ งวด ถ้าเริ่มต้นที่อายุ ยี่สิบแปด ก็ชำระถึงอายุประมาณ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ อ่า คุ้มครองตลอดสัญญาถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ แล้วถ้ายกเลิกสัญญาก็ได้เงินคืนตามปีนะคะ จะเห็นว่าคุณลูกค้าค่ะชำระเบี้ยไป สามหมื่นสี่พัน กว่าบาทใช่ไหมคะ ก็อายุประมาณ ห้าสิบแปด ปีเนี่ยค่ะ ก็คุ้มทุนแล้วก็เท่ากับว่าได้ประกันชีวิตฟรีนะคะ แล้วก็เหมือนย้ายเงินมาฝากกับ เอ เอ ชั่วคราวนะคะ เท่านั้นเองค่ะ แล้วที่สำคัญคือคุณลูกค้ายังได้ค่ารักษาพยาบาล ห้า ล้าน อันนี้คือต้องซื้อเพิ่มเติมนะคะ วงเงินค่ารักษาพยาบาลต่อปี ห้า ล้าน ต่อครั้ง ห้า ล้าน ค่าห้อง ค่าอาหาร ค่าบริการพยาบาล สามพัน บาท แต่ว่า เอ เอ จะแยกค่าบริการพยาบาลออกมาจากค่าห้องเป็นจ่ายจริงนะคะ ค่าห้อง ไอ ซี ยู ก็จ่ายให้จริงแต่จ่ายให้ สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะ ค่าตรวจวินิจฉัย ค่าสารอาหารทางหลอดเลือดจ่ายจริงเลยนะคะ รวมทั้งค่ารถพยาบาลฉุกเฉินนะคะ มีค่ายากลับบ้านให้ สองหมื่น บาทต่อครั้งที่ไปนอนโรงพยาบาลค่ะ ค่าหมอที่มาดูแลนะคะ จ่ายต่อวันที่ สองพัน บาทค่ะ ค่าผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ก็จะจ่ายให้ตามจริงเลยกรณีแบบนอนหรือไม่นอนโรงพยาบาลก็ได้นะคะ ในส่วนของคนไข้นอกก็จะมีในส่วนของค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยที่เกิดขึ้นภายใน สามสิบ วันก่อนและหลังเข้าพักรักษาตัวผู้ป่วยในจ่ายจริงค่ะ ค่ารักษาพยาบาลหลังเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในต่อครั้งภายใน สามสิบ วันรักษาต่อเนื่อง สอง ครั้งหลังเข้าแอดมิดโรงพยาบาลกลับบ้านแล้วหมอนัดมาดูอาการนะคะ เบิกได้ สอง ครั้งภายใน สามสิบ วันค่ะ ค่ารักษาพยาบาลบาดเจ็บ ยี่สิ สิบสี่ ชั่วโมงแรกจ่ายตามจริงนะคะ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะต้องมารีแฮบก็คือมาทำกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะเบิกได้สองครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในวงเงิน ห้า ล้านบาทจ่ายตามจริงนะคะ ค่าล้างไตผ่านเส้นเลือด ค่ารังสีรักษา เคมีบำบัด ค่ารถพยาบาลฉุกเฉิน ค่าผ่าตัดเล็กจ่ายตามจริงค่ะ แล้วก็กรณีเป็นโรคร้ายแรง หก กลุ่มนี้นะคะ ก็จะจ่ายให้เพิ่มวงเงินค่ารักษาเป็น สิบ ล้านนะคะ จาก ห้า ล้านเป็น สิบ ล้าน มีกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน acute heart attack โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ coronary artery bypass surgery โรคมะเร็งระยะลุกลาม invasive cancer การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก major organ transplantation or bone marrow transplantation การผ่าตัดเส้นเลือด เส้นเลือดแดงใหญ่ aorta surgery to aorta อันนี้จะจ่ายให้ สิบ ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์ให้ สี่ ปีนะคะ แล้วช่วยเหลือเงินค่าประกันชีวิตเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น ค่ะ ระหว่างนอนโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งระยะลุกลามและไม่ลุกลาม โรคโปลิโอ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ชนิดถุงลมโป่งพอง โรคกล้ามเนื้อเสื่อม โรคประสาทมัลติเพิลสเคลอโรซิส และโรคตับแข็งหกโรคนี้นะคะ จะจ่ายให้ระหว่างนอนโรงพยาบาลคืนละ สามพัน บาท มีประกันชีวิตกรณีเสียชีวิตจากหกโรคร้ายแรงนี้นะคะ อีก สามแสน บาทนะคะ มีส่วนของค่าชดเชยรายวันนะคะ ระหว่างนอนโรงพยาบาลนอนคืนแรกจ่ายให้ สองพัน เนื่องจากมีค่ายากลับบ้านด้วย หนึ่งพัน ก็เลยพูดให้คุณลูกค้าเข้าใจง่ายๆว่านอนคืนแรกจ่าย สองพัน นะคะ ถ้ามีดมยาสลบจ่ายเพิ่มอีกให้อีก ห้าพัน ถ้าดมยาสลบสลบ สิบ ครั้งก็จ่ายแค่ ห้าพัน ให้แค่ครั้งเดียวนะคะ หรือมีการเข้าพักรักษาตัวด้วยโรคร้ายแรง ก็จะจ่ายให้ สองหมื่นห้าพัน เพิ่มไปอีก เช่น มีคนที่เขาเป็นโรคมะเร็งใช่ไหมคะ ไปนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน ก็จะได้เงินชดเชยที่นอนโรงพยาบาลทั้งหมดที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ เพราะตัวนี้ ห้าพัน สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เป็น สามหมื่นสองพัน บาท สมมุติว่า คุณกอไก่อะค่ะ มีการดมยาสลบด้วย แล้วก็เข้าพักโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งนะคะ นอนหนึ่งคืน แล้วก็กลับบ้านนะคะ ก็จ่ายให้อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาท ค่าชดเชยที่มานอนโรงพยาบาลนะคะ เบี้ยประกันต่อปีก็ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท จุดสองศูนย์ สตางค์ ซึ่งถูกจริงๆนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ
จาก สองหมื่นหกพั
เจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ ได้รับส่วนลดไปประมาณ สี่ร้อยสอง บาท สี่สิบสอง สตางค์ค่ะ เหลือ สองหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์นะคะ ตามอัตราส่วนลดของ Vitality นะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ สองหกสามสองห้าจุดเจ็ดแปด นะคะ หาร สิบสอง เดือน ก็ตกเดือนหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทจุดแปดหนึ่ง สตางค์นะคะ สอง เดี๋ยวให้ดูนะคะ จะได้เห็นภาพชัดนะคะ สองหนึ่งเก้าสามจุดแปดหนึ่ง เท่านั้นนะคะ หาร สามสิบ วันก็ตกวันหนึ่งแค่ เจ็ดสิบสาม บาทก็เหมือนเราซื้อกาแฟซื้อชาเขียวหนึ่งแก้วนั่นเองนะคะ ก็ไม่เยอะเลยนะคะ เทียบกับค่ารักษาพยาบาลที่จะได้มากมายนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะคะ เฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดจากโรคทุกโรคเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
I put on for my city, you know I always. I put on for my city, you know I always.